สวัสดีค่ะ วันนี้ทีม Play Spirit Studio นะคะ พาพวกเรามาที่สถานที่จัดกิจกรรมของ Tales and Play Summer Camp 2025 ค่ะ ที่ไหนนะหรอ สถานที่จัดแคมป์ในปีนี้นะคะ ก็คือร้านอิงจันค่ะ มีที่จอดรถให้กับผู้ปกครองอย่างแน่นอนนะคะ ก็อยู่ในบริเวณนี้พอเราจอดรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปที่ร้านค่ะ นี่ไง ร้านอิงจัน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันค่ะ ผ่านสะพานตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีน้องเป็ด <laughs> ที่นี่ก็จะมีน้องเป็ดน้องไก่นะคะ เด็กๆก็จะได้เห็นน้องเป็ดน้องไก่ได้ด้วยนะคะ เราเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ทางขวามือทางซ้ายมือสิ ทางซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งเป็นลานที่นั่งนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถที่จะมานั่งรอเด็กๆในบริเวณนี้ได้นะคะ หรือว่าตอนที่เด็กๆจะรับประทานเบรกหรือรับประทานอาหารกลางวัน ถ้าเกิดว่าอากาศไม่ร้อนจนเกินไปเด็กๆก็สามารถที่จะมานั่งรับประทานกันตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่มารอน้องๆนะคะ ด้านในค่ะนี่เลยนะคะ ด้านในนะคะของร้านอาหารก็จะเป็นห้องแอร์คุณพ่อคุณแม่สามารถมานั่งรับประทานอาหารรอเด็กๆได้ค่ะ นอกจากนี้ด้านนอกนะคะ บริเวณที่มีที่นั่งเนี่ยยังนั่งจิบชากาแฟรอได้ด้วย เพราะว่าที่นี่นะคะ ก็มีบริการเครื่องดื่มทั้งชาแล้วก็กาแฟอยู่ด้วยนะคะ แล้วเราจัดกิจกรรมกันตรงไหน นั่นนะสิ เราจะพาเดินไปอีกนิดนึงค่ะ นี่แท้แน่ <laughs> ยังสร้างอยู่ใช่ค่ะ แต่ว่าเสร็จทันวันแคมป์แน่นอน ทางร้านอินจันนะคะ สร้างห้องกิจกรรมให้กับ Summer Camp ในครั้งนี้เลยค่ะ Summer Camp ในครั้งนี้นะคะ เป็นกิจกรรม แสงเงาเล่าเรื่องนะคะ ก็คือการกระบวนการที่ถ้าให้เด็กๆนะคะทำหุ่นเงาเรียนรู้การทำหุ่นเงาไปด้วยกันค่ะ หุ่นเงาดียังไง หุ่นเงาถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเล่นบทบาทสมมุติผ่านแสงและเงานะคะ เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการเย็นค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นแสงและเงานะคะ หรือเด็กๆจะทำการแสดงเนี่ย ต้องอาศัยข้อหนึ่งความใจเย็นนะคะ อาศัยการรอคอย การกำกับตัวเอง และก็ต้องรู้จักทำงานกับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการที่ออกแบบกิจกรรมแสงเงาเล่าเรื่อง เราก็อยากให้เด็กๆได้มีโอกาสทำกิจกรรม เหล่านี้ไปด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรารอที่นี่ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ถามว่าแล้วเข้าห้องน้ำตรงไหน ไปดูห้องน้ำค่ะ ตามมาเลย ตรงนี้ค่ะห้องน้ำของเรา นี่ค่ะแบ่งแยกเป็นห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำน่ารักมากๆเลยนะคะ เราก็ให้เด็กๆมาเข้าห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็หวังว่าสถานที่น่ารักน่ารักแบบนี้จะทำให้เด็กๆอยากมาแคมป์กันนะ คุณครูจาก Play Spirit Studio นะคะ ก็รอเด็กๆอยู่ที่ Tales and Play Summer Camp 2025 ค่ะ มากันเยอะๆเลยนะคะ